โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map Blox Fruits นะครับ
วันนี้ ยังไม่เล่น
วันนี้เราก็จะ มาอยู่กับ ม่อนนะฮะ
เดี๋ยว คุณม่อนไปเอากล้องมา
โอเคครับ คุณม่อนกำลังแปลกล้องนะครับ ตอนนี้เราก็เข้า map Blox Fruits รอเลยนะครับ
แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าต่างเราบอก เราจะเล่นเกมบัคฟุต
ตอนนี้นะครับ เรากำลังเข้า map Blox Fruits ใช่ไหมคุณม่อน
บัคฟุต ใช่ไอตะ ทำไมไม่ใส่แว่นนะตะ
ใส่แล้วไง
ไหนแว่น
ไม่มี
ไม่มีอะไรเห็นมันนั้นนี่ใส่เล็กแว่นกลมๆเนี่ยไปละ เราอยู่กับบักกี้อยู่
โอเคนะครับ คุณม่อนได้เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่
เฮ้
ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าเกมนะครับ
ไปเล่นกับเลเวลสี่สิบห้าดีกว่า
เรื่องของคุณ
ไหลห้าเวล ดี
ผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่ไปไหน ผมรู้สึกว่ามันเข้านาน
อืม มาเจอกันนะ
โอ้โอ้เข้าแล้วครับ
อ้าวแล้วมาได้ไงนะคุณ แล้วคุณมาได้ไงเออคุณคุณเจอดาบพลังค่า ของเอตนา ของมันเหรอ
โอเค เราก็อยู่เกาะดิงนะครับ ผมใช้ผลน้ำแข็งนะครับ เอ้ยผลเพชรนะครับ
ไหนมีตังค์เท่าไหร่ไปส่งผลให้หน่อยดิ
ผมมีตังค์อยู่แค่หมื่นห้าครับคุณม่อน
โอ้ย ไปเลยไปหาตังค์มา ตังค์ผมมีสองหมื่นแล้ว
แล้วคุณคิดว่าผมหาตังค์ง่ายกันเหรอ
ง่าย มึงไม่ส่ง คุณคุณโดบิตะไปส่งผลให้ แล้วก็คุณ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณม่วนในใจนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผลดิ เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปส่งผลให้ตอนนี้วิ่งห้าสิบเนี่ยสี่สิบละ
โอเคนะครับ
อะไร
ผมก็ต้องไปเกาะลอยฟ้าก็เพราะผมเลเวล
ใครบ้าง
ห้าสิบแปดแล้วนะครับ
ห้าแปดแล้วเหรอ
คุณม่อนเขาตกใจก็เพราะ นั่นแหละครับ
เขาเล่นก่อน บ่นก็ได้เลย
ไม่ต้องบ่นผมก็เพราะ มันเป็นเรื่องปกติ ทุกๆคนลองคิดดูดิครับ
ตายก่อน
ผมไม่ได้ใช้ผลโลเกีย
เฮ้ยใครว่าอยู่ในการต่อสู้ เฮ้ยเบคอนสองคนมั้ง นี่
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดหน้าม่อนกันนะฮะ คุณโดเรมอนนะครับ
เบิร์ดหน้าคุณวิตะด้วย
ได้
คลิปคลิปหน้าจะเป็นคลิปหมีหมีสีชมพูกับคุณวิตะ
เอ่อ คลิปหน้าผมก็ จะลงกับคุณม่อนเหมือนเดิมนะครับ
ตายหมด
เออ
จะสี่เอ็ดแล้ว
คุณม่อนครับ
อะไร พูดมากว่ะ
ผมเอาเรือขึ้นฝั่ง
ฟังอะไร เออก่อนลอยฟ้า
ไปเร็ว ไปเร็ว
ตามใจ
อันนี้ผมอยู่ เกาะเลเวล
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ร้อยห้าสิบนะครับ
ไม่ใช่คนนี้ไปแล้ว
แล้วผมต้อง ขึ้นไปอีกนะฮะ
มีตัว
เพื่อไปรับ quest นะ
มาดิ
มันลำบากมากเลย
มาเจอกันแต่กัน ยังไม่เอา
คุณม่อนครับ คุณม่อน
เอ้ย
คุณคิดว่าผมจะรอด
ไม่คิด สังสู้กันเลยว่าสี่ห้า นั่นนั่นนั่นแกขัดขวางนี่ตะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ขอสมหน้าไปก่อนนะครับ
นั่น ตอนพูดอย่างนี้ไปกดไลค์เลย
แล้วผมต้องลงไปอีก very good
นี่ไงเจอแล้ว เกาะนี้ไม่มีคนเยอะเว้ยไม่อยากอยู่
นี่เห็นไหมครับ คุณโดเรมอนเขาพูดคำหยาบครับ
เกาะนี้มีคนเยอะไม่อยากอยู่
ว้าวเกาะนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ
อะไรยังไม่ได้พูดเลย บอกว่านั่นเกาะนี้มีคนเยอะไม่อยากอยู่ มันเหลือแค่คำหยาบ ตอนเมื่อกี้เล่น เล่นเกมซิตี้บ้านนา
ชิบหายแล้ว ตกน้ำ ตกน้ำครับพี่น้อง ตกน้ำ
เรียกมาทีละตัว มา ใครใช้ผลอะไรก็บอกได้ ใครอยาก ใครอยากแอดก็แอดได้ เดี๋ยวไปดู
ว้าย
โอ้มันเกิดก่อนแล้วนี่ว่า
อ่าฮะมันติดกัน ติดเหรอ เอาอีกแล้ว คุณม่อนครับ
อะไร
ผมตกน้ำบ่อยมาก
ก็ดีดิแค่ตายตกน้ำตายตกน้ำตาย จะได้เกิดก่อน อ่าใครอยากสู้อ้าวไอ้นี่มาดิ
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อย ห้าพันสามแล้ว
ว่ามันได้ตังค์เยอะมาก เจ็ดพัน เจ็ดบวกเจ็ดก็สิบสี่ ห้าบวกห้าก็ได้สิบ อืม ฉลาด มีฮาคิ
คุณบริการได้ตังค์เหลือตังค์ได้ตังค์เท่าไหร่ละ
หมื่นเจ็ดนะครับ
สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งแล้วครับ
มันฟาร์มยากมากเลย แล้วต้องตกน้ำอีก ไม่ยอม ไม่ยอม
โอ้มันคำหยาบละ ไม่
อะไรของคุณโดเรมอนเขาเนี่ย
เขาชอบหัวร้อน
คนเขาก็หัวร้อนเป็นนะ กว่าจะขึ้นมาได้ โคตรนาน
ลูกโอลูกโอ่งน้ำ สองหมื่นสอง บ๊ายบาย
เออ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  เอ้า เอ้า ใช้เปล่า
อยู่ในการต่อสู้อีกแล้ว
เอาแยะเอาแยะ ทำไมมันชอบ แบบนี้ เรียบร้อยฮะ ตกน้ำ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ จะฆ่าได้หนึ่งตัวเลย
เออขอโทษ
จะฆ่าได้หนึ่งตัวเลยครับ อ๋อ
ขอโทษ
โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูด
ไม่มีอะไรจะพูดพูดจริงเลย อยู่หน้าต่างมันบอก โดนฆ่าตายไม่ไหว
นี่ครับโดเรมอนเขาหัวร้อนนะฮะ
โอ้ย อืม
ไม่มีเสียงอะไรใช่ไหมครับคุณโดเรมอน
ต้องไปตัดต่อหน่อย แล้วต้องไปตัดต่อจริงๆและจบคลิป ก็ต้องไปตัด
โอเคนะครับคุณโดเรมอนเขาหัวร้อน
เอาแล้วไงคลิปไม่มีเสียง ไม่ได้ลงเลย เฮ้ยขอโทษด้วยมันก็ไม่ได้ลงคลิป คลิปมันไม่มีเสียง
คุณโดเรมอนเขาแย่งผมพูดครับ เห็นไหมครับเขานิสัยเสีย
อ่ามันไม่เสียก็ล่ะ
ฮะ
เล่นเกมอื่นดีกว่า
เรื่องของคุณ โอเคนะครับ คลิป ของวันนี้ก็
จบ จบคลิปจบคลิป
จะจบไปเพียงเท่านี้ ผมต้องไปฟาร์มต่อแล้วนะครับ บ๊ายบุย